ต่อไปก็จะเป็น 360 องศานะครับ เวลาใช้งาน ตัวนี้จะทำงานอัตโนมัติ อย่างเช่น เราเข้าเกียร์ถอย ภาพก็จะตัดขึ้นมาเลย อันนี้จะเลี้ยวตามเลยนะครับ พวงมาลัยเลี้ยวตาม หรือ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แบบนี้ ตัวนี้เราสามารถตั้งเป็นมุมมองอะไรก็ได้ อย่างเช่น เราต้องการให้เป็นมุมมอง 360 เราต้องกดเข้ามาตั้งที่ตรงนี้ไว้ แบบนี้นะฮะ สมมติว่าผมตั้งฝั่งซ้ายไว้ก่อน กดออก พอเราตีไฟเลี้ยวซ้าย มันก็จะเป็นแบบนี้ ภาพมุมมอง เหมือน Bird Eye View นะฮะ ส่วนฝั่งขวายังไม่ได้ตั้ง ภาพก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าต้องการดูมุมมองในแบบไหน โดยที่ กดตรงนี้ เข้าที่แอป 360 View คือเรากดค้างไว้เลย ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะฮะ สัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะเป็นรูปท้าย สมมติว่าเราเป็นแบบ มุมมองด้านหน้าขวานี้ เราก็ให้กดเป็นแบบนี้ กดย้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนมุมมองด้านหลังก็เลือกได้เช่นกัน ว่าเราจะเอาเป็นมุมแบบไหน เราก็กดค้างแบบนี้ได้เลย หรือจะกดดูก็ได้เวลาเราจะเข้าพื้นที่แคบๆ อันนี้กด 3D View หรือเราจะ หมุนดูได้เลยว่ามุมไหนใกล้ ที่จอดประมาณไหน จะเข้าใกล้แค่ไหน ประมาณนี้นะฮะ กดตรงนี้ย้อน อันนี้กดหน้าพร้อมกัน ตัวทั้งซ้ายและขวา ตัวนี้ก็กดได้ ตัวนี้เป็นกดตั้งค่าต่างๆ อันนี้ผมตั้งค่าเป็นชั่วคราว เป็นคร่าวๆไว้ ก็คือเป็นพื้นฐานทั่วไปที่ปกติที่ตั้ง Record Status ตัวนี้ ตอนนี้ Disable อยู่ ก็กดเป็น Enable ได้ ก็คือสามารถบันทึกเหตุการณ์ได้เพียงแค่ว่าเราใส่แฟลชไดรฟ์นำแฟลชไดรฟ์มาใส่ ค้างไว้ครับแฟลชไดรฟ์เปล่าๆ แล้วก็เลือก Record Device ก็คือต้องการบันทึกลงตัวไหนเราก็กดไปที่ตัวนั้นเลย Turning Delay เราก็ปรับไปที่ 2 ก็ได้ คือมันจะ delay พอเราเปิดไฟเลี้ยวแป๊บหนึ่งมันก็จะค้าง 2 วิ ส่วนตัวนี้ Turning Signal สมมติว่าถ้าเกิดว่ามากกว่า 30 กิโลเมตรก็จะไม่ทำงาน หรือ 40 กิโลเมตร อันนี้ก็สามารถตั้งได้เช่นกัน เผื่อเราไม่อยากให้มันทำงาน หรือจะให้ทำงานตลอดก็กด no limit แบบนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวเขาก็จะทำงานตลอด Car Model สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เผื่อไม่ชอบรูปทรงนี้ สีนี้ สามารถเปลี่ยนได้หมดเลย กด Get More ได้ก็คือต้องการเป็นรูปโฉมแบบไหน แต่ว่าต้องเสียตังค์นะครับ ตรงนี้ โอเคครับผมคร่าวๆ